안녕하세요 สวัสดีค่ะอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันนอกสถานที่นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยไอซ์อยู่ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทที่โซลเกาหลีนะคะ ไอซ์มาทริปกับ ICEPADIE นะคะต้องขอขอบขอบคุณทางแบรนด์นะคะที่พามาเกาหลีในครั้งนี้ ซึ่งไอซ์นะคะก็เลยคิดว่าไอซ์จะมาทำคลิปเปิดกระเป๋า What's in my bag ให้ดูกันดีกว่าค่ะว่าไอซ์มีอะไรในกระเป๋าตอนที่ไปเดินเล่นตอนที่ไปเดินเที่ยวที่เกาหลีกันบ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย กระเป๋าที่เอามาในครั้งนี้นะคะ ก็คือใบนี้เลยค่ะ เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเป็นของขวัญวันเกิด ได้มาโดยลูกสมุนทั้งสองนะคะ น้องมวลและน้องมนเป็นคนให้มาค่ะ น่ารักมากๆเลย อันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าของลีนาราวนะคะ
ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ไอไม่แน่ใจว่ามันมีขายเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าหมดไปแล้วหรืออะไรยังไงแต่ว่านางบอกว่าหาซื้อยากมากปุ๊กปิ๊กเล็กๆน้อยๆติดๆแบบนี้นะคะเป็นหนังสีครีมครีมขาวๆซึ่งแบบมันก็ดูไม่ได้เลอะเทอะง่ายนะมันก็ดูเหมือนแบบเลอะแล้วก็สามารถเช็ดออกได้และที่สำคัญคือมันใบค่อนข้างใหญ่มากคือไอสามารถใส่ทุกอย่างที่ต้องการในชีวิตเนี่ยลงไปนี้ได้หมดเลย
หลักๆมันก็จะมี สอง ช่องนะคะ เป็นช่องใหญ่ข้างหลัง แล้วก็เป็นช่องเล็กข้างหน้า ช่องเล็กข้างหน้าเนี่ยก็จะมีนี่ค่ะ มือถือ iPhone หก เอส Plus นะ เคสอันนี้ซื้อจาก ไลน์ ที่เกาหลีนี่แหละ อันนี้มือถือใหม่ที่เอามาลองใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือ Huawei พี สิบ ที่เป็นกล้องไลกาคือแบบเฮ้ยหน้าชัดหลังเบอร์เวอร์เวอร์หน้าเนียนเวอร์เวอร์เลยอะแล้วก็อันนี้พาสปอร์ตของเราก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นที่ใส่บัตรต่างๆของเรานะคะ บัตรเครดงเครดิตรถไฟฟ้าเดบิตอะไรเงี้ยในนี้หมดเลย อันนี้เหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วเลยเหมือนเดิมเป๊ะ ปากกาค่ะ ลายน่ารักด้วยนะ แล้วก็มีคอนแทคเลนส์ค่ะ เผื่อเอาไว้เผื่อแบบเกิดอะไรขึ้นก็สามารถเปลี่ยนได้เลย หมดช่องข้างหน้ามาต่อกันที่ช่องข้างหลังนะคะ เห็นได้ว่าของที่ใส่ข้างในอ่ะ เฮ้ยมันยังเหลือที่อยู่เยอะเลย เพราะจริงๆกล้องตัวที่ใช้ถ่ายตัวเนี้ยก็จะเข้ามือในกระเป๋านี้ด้วยเวลาแบบเราเดินเล่นอย่างเงี้ยก็เก็บกล้องใส่กระเป๋า ซึ่งกล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้คือเป็นกล้อง Leica Deluxe นะคะ เป็นกล้อง compact ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์สามารถถ่ายได้เลย เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูกันนะ มาดูของในกระเป๋าต่อนะคะ อย่างแรกก็จะมีสิ่งนี้คือถุง ถุงเปล่าของ ICEPADIE ที่เพิ่งไปช้อปปิ้งมา ถุงกระดาษสีเหลืองเฉยๆไม่มีอะไรนะคะ ขยะนั่นเอง แล้วก็อันนี้ อ๋อ เป็นแบบฉลาก ฉลากมาสของอีฟลมที่เพิ่งซื้อมาเอาขึ้นเครื่องนะคะ ก็ขยะเช่นกันค่ะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้คือเป็นกระดาษเช็ดหน้ากับหัว เป็นกระดาษเช็ดหน้าของ Kleenex ซึ่งมันเป็นกระดาษแบบทิชชู่เปียก ปกติ Kleenex มันจะเป็นทิชชู่แห้งๆใช่ปะแต่เนี่ยเป็นทิชชู่เปียก ซึ่งเป็นลายกาเกา แล้วก็เห็นมีขายที่สนามบินก็เลยซื้อมา มันนุ่มมากเลยอะนุ่มแบบนุ่มมากแล้วกลิ่นของมันอะก็หอมเป็นกลิ่นที่แบบเฮ้ยโอเคเลย เขาเขียนว่าเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ pure water คือเป็น pure water คือแบบเอาน้ำมาแบบใส่กระดาษเนี่ยเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่น่าจะสามารถใช้เช็ดหน้าได้นะ แต่ว่าเออมันนุ่มมันดีเช็ดมือแล้วสะอาดแบบไม่เหนียวอะเออแล้วก็มีอันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งกระเป๋านี้เป็นของ Paul and Joe ข้างในก็จะเล็กๆปุ๊กปิ๊ก มีของจุมุจิมิ ซึ่งมีอันนี้อย่างแรกเลยคือเป็นแป้ง แป้งที่พกเวลาไปเที่ยวตลอดตลอดเอาไว้แบบเติมระหว่างวันสมมติหน้าแหว่งเหว่งอะไรก็เติมแป้งนี้ได้นะคะ เป็นแป้งของ Tony Moly ลายภูรินชอบมาก แต่เมื่อเช้าเนี่ยเปิดมาแล้วก็แบบทำพัฟหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้พัฟมันหายไปนะคะ เหลือแต่แป้งก็ ใช้มือต่อไป <laughs> ใช้มือได้อยู่เนาะแล้วก็มีอันนี้เป็นกระดาษซับมันของ ทรี ซี อี นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ ที่เหลือก็จะเป็นลิปสติกซึ่งมีเยอะมาก อย่างเช่นอันนี้จะเป็นลิปมัน อันนี้เป็นลิปมันของ Bite นะคะ ซึ่งไอ้อะชอบมาก แล้วอันนี้เป็นสีแดงที่เพิ่งซื้อเพิ่มมานะคะ
เนี่ยเป็นสีแบบอมแดงๆทาปุ๊บอะมันก็จะให้อากแบบละเลื่อละเลื่อสวยมากชอบมากแล้วก็ดีมาก
อ่ะแล้วก็เช็ดมือที่ทิชชู่เปียกเมื่อกี้อ่ะอันนี้คือลิปสติกที่พกในชีวิตประจำวัน คือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเยอะขนาดนี้ก็มีประมาณหกแท่งที่พกประจำวัน วันนี้แหละจะต้องเปลี่ยนสีเป็นโทนๆนี้ได้ ซึ่งวันนี้ใส่ชุดสีชมพูใช่ปะก็ต้องมีลิปสีชมพู ซึ่งอันนี้เป็นของ My Matte ของ Pastel นะคะ มันพาสเจลเดียคือมันแบบสีแบบนูดมากละมุนละไมละมุนตุ้นมากเลย
ก็แล้วก็เติมปากซะหน่อยไอก็จะทาอย่างเงี้ยค่ะ
รองพื้นไว้ก่อนแล้วก็เอานิ้วเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันก็ทำให้อากเราอะเบลอๆ
ไม่ชอบทาให้ปากมันแบบขอบเป๊ะมากอะไอรู้สึกว่าไอไม่เหมาะ
สีมันพาสเทลมากแบบมากอะเสร็จแล้วก็จะต้องเติมด้วยลิปของ Etude ซึ่งอยู่ในนี้หรือเปล่า
นี่อยู่
นี่ค่ะ ลิปของ Etude อันนี้คือเป็น Lips Talk นะคะ ซึ่งเป็นลาย Limited Edition ซึ่งเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้ สีชมพูนะคะข้างใน
นี่เป็นสีชมพูแบบนี้เห็นกันหรือเปล่าสีชมพู
เราก็จะมาเติมแต้มเข้าไปข้างในให้มีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ สีอ่อนข้างนอก สีเข้มข้างในก็จะสดใสพอดีพอดีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแท่งอื่น แท่งอื่นก็จะมีอันนี้ The Face Shop Cinderella สีส้ม ชอบมากจะหมดแล้วรู้สึกว่าอยากได้เพิ่มต้องซื้อเพิ่มนะคะ มามองสองสีเป็นเอ่อ highlight lip tint นะคะ ซึ่งอันนึงก็จะเป็นสีโทนชมพู อันนึงก็จะเป็นโทนสีส้ม แล้วก็มีชูเอมูระสีนูดสำหรับผสมได้กับทุกสีเลย ถ้าเกิดว่าสีปากเข้มเกินไปเนี่ย ก็ใช้ชูแต้มให้มันแบบปากไม่เข้มจนเกินไปนะคะ แม็กสี Sushi Kiss เป็นสีส้มที่ไอชอบ คือเป็นสีส้มที่แบบ safe สุดๆ safe สุดๆ safe สุดๆ คิดอะไรไม่ออกก็ทาสีนี้ไว้ก่อนเลยนะจบ นี่คือกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็มีอันนี้ อันนี้คือยาหยอดตา เป็นน้ำตาเทียมที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ มันก็จะสามารถทำให้ตาเราเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็มีความเย็น นิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นกล่องนามบัตรของเรา เฮ้ย มีมาด้วยอ่ะ นี่นะคะนามบัตรของเรา เลอโฟโตกราฟและเจริญสตูดิโอสามารถมาเช่ากันได้นะคะอ่ะฝากร้านด้วยค่ะ ที่ชาร์จแบตสำรองลายสตรอเบอรี่อันเดิมนะคะ แล้วก็มีสายด้วยนี้ซื้อมา เก้าสิบเก้า บาท รู้สึกภาคภูมิใจมาก เพราะมันลดมาจากแบบ เจ็ดแปดร้อยอะ แบบเยอะปะล่ะ เฮ้ย เราเจอพัฟแล้ว มันตกอยู่ในกระเป๋า ไม่ต้องซื้อใหม่แล้ว มันยังมีพัฟอยู่ เย้ มีอันนี้บัตรฟรีช้อปปิ้งยังไม่ได้ใช้ มีอันนี้ปากกาสีส้มที่ลบได้ด้วย พกทำไมทำไมก็ไม่รู้นะคะ Pocket Wi-Fi ของยี่ห้อ U Plus หรอ ยี่ห้ออะไรก็ไม่แน่ใจแต่ว่าทางแบรนด์เป็นคน support ให้นะคะ ทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตเล่นได้ทุกวันนี้นะคะ ก็มีอันนี้เป็นฝาปิดเลนส์แล้วก็มีอันนี้เป็นผ้าเช็ดเลนส์แต่ตอนเนี้ยเลนส์อยู่ไหนหรอ ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ในเสื้อตัวนี้ขอหยิบให้ดูแป๊บนะคะ นี่มันคือเลนส์นี้นะคะ มันเป็นเลนส์ที่ทำให้กล้องโทรศัพท์ของเราอะวายขึ้น คือปกติถ้าเกิดเซลฟี่อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบคับๆหน้าจอใช่ปะถ้าเกิดใส่เลนส์นี้ไปปุ๊บอะมันจะแบบกว้างขึ้น เราไม่ต้องแบบยื่นมือไปไกลมากขึ้น หรือว่าแบบเห็นอะไรข้างๆเรามากขึ้นนะคะ นี่เป็นอันใหม่นะ อันก่อนของไอมันจะเป็น fish eye มันจะกลมเลย แต่ว่าเนี่ยมันแค่แบบวายขึ้น คือเห็นกว้างขึ้น แต่ยังไม่แบบไม่ขอบกลมมากขนาดนั้นนะคะ ของยี่ห้อโพลารอยซื้อมา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่สยามพารากอนนะคะ เอาหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ กระเป๋าเราก็มีของแค่นี้แหละ เวลาเรามาเที่ยวก็พกของแค่นี้แหละ ซึ่งจริงๆ แค่เนี้ยก็มีความหนักแล้วนะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบเองก็ลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันได้นะสำหรับวันนี้ไอไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปดูคลิปต่างๆที่มาเที่ยวเกาหลีด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ อันยอง